สวัสดีครับ สันติโหลทองครับ นายกสมาคมกีฬา อี-สปอร์ตแห่งประเทศไทย และปัจจุบันได้รับเกียรติจากเพื่อนๆในเอเชีย ให้มาเป็นประธานสมาพันธ์กีฬาอิเล็กทรอนิกส์สปอร์ตแห่งเอเชียด้วยครับ วันนี้ผมคิดว่า น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพูดถึง ภารกิจของ ผู้ชายคนหนึ่งที่ ทำหน้าที่พัฒนากีฬาสปอร์ตในประเทศไทยและในเอเชียด้วยกันนะครับ สไลด์ที่เรามีมาเนี่ยก็เป็นสไลด์ที่ใช้สำหรับในการประชุมบอร์ดบริหารของสหพันธ์เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะ แชร์ประสบการณ์ที่เราทำงานร่วมกันมาอย่างหนักนะครับ ให้กับชาวเอเชียคนไทยและก็ชาวโลกได้รับรู้นะครับ ก็เป็น vision ของสมาพันธ์แล้วครับ นั่นก็หมายความว่า รูปแบบการดำเนินงานของ สมาพันธ์หรือตัวผมเองและทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะอยู่ในสไลด์ชุดนี้นะครับ สไลด์ท่านจะเห็นว่ามีทั้งหมดอยู่สี่ vision ด้วยกันนะครับนั่นนั่นก็คือเริ่มจากการทำให้ เราเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้นะครับขับเคลื่อนเราไม่ตกโลกแน่นอนนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราต้องการบูรณาการสังคมคนในสังคมเนี่ยจะรู้จักเราเข้าถึงเราและเราเข้าถึงสังคมด้วยนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยเราก็จะพูดถึงการทำความร่วมมือนะครับ ส่วนที่สี่คือ เราต้องการที่จะพัฒนา สถานภาพร่วมกันไม่ว่าจะเป็นประเทศต่อประเทศ คนต่อคนสโมสรต่อสโมสร หรือระดับ organization นะครับ ในที่ประชุมได้สรุปแล้วนะครับว่าในสี่ข้อเนี่ยเลือกอันดับข้อสี่เป็นอันดับที่หนึ่ง เป็น priority แรกเลยครับ ก็คือเรื่องของการพัฒนาคนนะครับ เนื่องจากอะไรครับ สหพันธ์หรือสมาคมเนี่ยไม่ใช่บริษัทจำกัด เราเป็นเหมือน non profit แต่เราก็แสวงหา revenue นะครับ เราแสวงหารายได้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าเราสามารถพัฒนาคนได้ก่อนเป็นอันดับแรก ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเป็นเรื่องง่าย นะครับ เป็นเรื่องที่สามารถทำได้โดยทันที แล้วก็ เป็นเหมือนมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นี่คือที่ประชุมของสหพันธ์เอเชียนะครับ ในที่ประชุมของบอร์ดบริหารสมาพันธ์เอเชียเนี่ยประกอบไปด้วยนะครับ ตัวแทนจากซาอุดิอาระเบีย เกาหลีใต้นะครับ ฮ่องกงนะครับ เวียดนาม ฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็ ประเทศไทยด้วยนะครับ อุซเบกิสถานก็เข้าร่วมนะครับ ทางซีเรียก็เข้าร่วมแต่เข้ามาทางออนไลน์นะครับ ก็เป็นการแชร์ไอเดียกันสังเกตดูว่าทำไมต้องเอ่ยชื่อประเทศที่เป็นบอร์ดบริหารนั่นหมายความว่า ในสหพันธ์เอเชียเราตั้งผู้บริหารในแต่ละ regional นะครับ หมายความว่าในแต่ละโซนเอเชียมี ห้า โซนด้วยกัน เราจะเลือกมาหนึ่งใน เป็นหนึ่งผู้บริหารหนึ่งนายกสมาคมของประเทศนั้นๆในภูมิภาคนั้น แต่ใน Southeast Asia มีเยอะหน่อยในปีนี้นะครับ เนื่องจากประธานสมาพันธ์เป็นชาว South เป็นเป็นเป็นคนที่อยู่ในภูมิภาคนี้ การทำงานร่วมกันจำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยมากมายนะครับ มีคำถามมากมายเหมือนกันนะครับ ว่าแล้วเราอย่างนี้เราจะทำงานร่วมกันอย่างไรก็คือ เราจะรับฟังทุกความคิดเห็น นั่นจะทำให้เกิดการ collaboration สิ่งแรกเลยครับสำคัญรองลงมาเลย ถ้าหากเราไม่มีความร่วมมือกัน เช่นอืมฉันเป็นประธานคุณต้องฟังฉันอย่างเดียว อย่างนี้ก็สมาพันธ์ไปไม่รอดแน่ๆนะครับ มันต่างกับ ซี อี โอ ถ้า ซี อี โอ ทำงานอาจจะฟันธงฉึบฉับฉึบฉับเลย แต่ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงตัวผมเองนะครับ ผมพูดถึงคนที่เป็น president หรือเป็นประธานสหพันธ์ คุณสมบัติอย่างแรกของประธานสหพันธ์ต้องมีก็คือต้องกล้าที่จะรับฟังนะครับ ต้องแบกภาระแบกทุกความเจ็บปวดไว้ให้ได้นะครับ แล้วก็เอาความคิดเห็นของคนอื่นเข้ามาใส่ที่ตัวเอง เท่ากับว่า ถ้าจะพูด ให้ฟังภาษาแบบง่ายๆ คือไม่เป็นตัวของตัวเอง เท่าไหร่นักนะครับ ต้องแคร์จิตใจผู้อื่นอยู่เสมอๆนะครับ เดี๋ยวสังเกตดูทั้งสี่หัวข้อนี้ท่านก็คงจะเราจะไม่ลง detail นะครับ แล้วก็ในสไลด์นี้เป็นภาษาอังกฤษล้วนเนื่องจากผมมี ความประสงค์อยากจะพูดเป็นภาษาไทยก่อนอย่างแรก ก็สไลด์นี้เป็น Open Source เหมือนกันนะครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวติดต่อนะครับ เราจะมอบให้นะครับ จากส่วนนี้จะทำให้เกิด ภารกิจที่จะตามหลังมามากมายก่ายกอง ทั้งหมดในแปดข้อเนี่ยท่านแทบไม่ต้องอ่านเลยนะครับ มันออกมาแค่คำเดียวคือพัฒนาหรือ develop ตรงนี้แหละครับมันคือ soft power ครับทุกท่าน สาเหตุที่จะบอกว่าตรงนี้มันคือ soft power คืออะไร อย่างแรกเลยให้ท่านลองจินตนาการนะครับ ท่านลืมเรื่องคำว่า e-sport ออกไปก่อน ถ้าไม่มีเกมไม่มี e-sport e-sport นิยามจากอะไร นิยามจากการเอาวิดีโอเกมมาแข่งขัน พอเราแข่งขันวิดีโอเกมเราใช้ระเบียบที่เป็นทางการที่เป็นยอมรับเป็นมาตรฐานสากล ตอนนี้มันเกินจากสากลแล้ว เพราะว่าในในโลกเนี่ยมีประเทศที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์ระดับระดับโลกเนี่ยเกินกว่า หนึ่งร้อย ประเทศแล้วเกือบจะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประเทศที่มีบทบาทในวงการกีฬาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าในเอเชียเนี่ยเรามี สี่สิบห้า ประเทศ นะครับ จากสไลด์หน้านี้ท่านจะเห็นว่ามันมีเนี่ยฮะ สี่สิบห้า ประเทศ ข้อหนึ่ง สี่สิบห้า ประเทศนะครับ ผมขอกลับไปนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราเอาเกมมาเล่น เอาเกมมาทำกิจกรรม เอาเกมมาทำประกอบเป็นภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมา นั่นหมายความว่าเราใช้คุณสมบัติของความเป็นมนุษย์ คุณสมบัติของความเป็นคนนะครับ เราเอาคนเนี่ยมาสร้างเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นพอพูดถึงจุดนี้ปุ๊บเมื่อกี้ผมบอกให้ท่านลืมเรื่อง e-sport คราวนี้ตอนนี้ท่านต้องวางเกมไว้ให้มันอยู่เฉยๆแล้วท่านกลับมาคิดเรื่อง e-sport มันคืออะไรก่อน อีกครั้งหนึ่งนะครับ e-sport มันก็คือ innovation มันคือปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์ ไม่ใช่ เอ ไอ ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ อันนี้มนุษย์เราต่อสู้กับปัญญาประดิษฐ์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ เค้นความสามารถของคุณออกมา เค้นคุณสมบัติที่คุณมีออกมา คุณเป็นความโดดเด่นขนาดไหนนะครับ คุณเอามาใช้ประโยชน์ได้มากขนาดไหนเนี่ยครับคือพลังนะครับ จึงเป็นส่วนหนึ่งของซอฟต์พาวเวอร์ ย้อนหลังกลับไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านแพทองธารท่านได้กล่าวไว้ว่า สิ่งใดๆที่อยู่ในซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันก็ควรจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับ e-sport เนี่ยตอนแรกไม่ได้อยู่ในโผเลยนะครับ แต่หลังจากนั้นประธานท่านประธานผมวิทยาเรียกท่านแบงค์นะครับท่านประธานแบงค์นะท่านบอกว่าอันเนี้ยมันใช่นะ e-sport ก็กลับมาทบทวนใหม่ก็เข้าไปอยู่ในคณะกรรมการกลั่นกรองใหม่อีกครั้งหนึ่ง สามารถที่จะมาต้องใช้คำว่า defend กันเลยทีเดียวนะครับว่ามันใช่เพราะเหตุผลอะไรก็ผมเรียนให้ท่านทราบไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับมันคือการพัฒนาครับจากนั้นมาถ้าท่านพัฒนาทุกด้านเลยพัฒนาไปที่อะไรบ้าง นะครับ เรา พอเราพูดถึงมันเป็นกีฬา อย่างแรกเลย organization ระดับโลกที่ท่านต้องคิดถึงและท่านต้องตามเขาเลยคือโอลิมปิกครับ คณะกรรมการโอลิมปิกสากลถ้าท่านไม่รู้จักเขาท่านแต่ว่าท่านยังไม่เข้าในขอบเขตของ e-sport ในสายกีฬานะครับจากนั้นมาท่านต้องบริหาร member มาแล้วนะครับบริหารอีกแล้วนะครับสร้างพลังของสมาชิกนะครับทำให้สมาชิกมีทำยังไงครับให้สมาชิกของของเราหรือสมาชิกของท่านมีศักยภาพขึ้นได้การเรียนรู้ครับอยู่ในนี้ด้วยนะครับข้อเจ็ด education เห็นไหมครับเราไม่ได้พูดถึงในห้องเรียนนะครับในบริบทนี้เรากำลังพูดถึง ทุกๆประเทศต้องมีผู้ตัดสิน เหมือนประเทศไทยทุกๆจังหวัดมีมีผู้ตัดสินนะครับสร้างบุคลากรขึ้นมาเดี๋ยวจะกลับไปคุยถึงประเทศไทยหลังจากสไลด์ชุดนี้จบแล้วนะครับ แล้วเราก็จะต้องมีการคำนึงถึง stakeholder กลับไปเหมือนเดิมครับ ทำความร่วมมือ การเปิดกว้างนะครับสมาพันธ์ไม่สามารถปิดกั้นได้สมมุติว่ามีแบรนด์น้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งอยากจะเข้ามาร่วมงานกับเราอันนี้ซอฟต์พาวเวอร์ใหม่แล้วนะ อ่ะคุณเอาแบรนด์น้ำดื่มคุณมาตั้งบนโต๊ะแข่งนักกีฬากำลังแข่งเกิดความเครียดเกิดความเหนื่อยต้องการปรับแรงดันโลหิตหรือ feeling ของเขานะครับจิบน้ำซะหน่อยจิบน้ำซะหน่อยกีฬาทางสมองมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ว่าจะต้องสามารถรักษาสมดุลของร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปเจรจากับบริษัทน้ำดื่มแล้วเอาน้ำดื่มมาเป็นสปอนเซอร์เราที่สามารถทำได้ นะครับ เราต้องวางแผนในเชิงการตลาดให้ได้ จริงๆ เราเป็น non profit แต่ถ้าเราปัญญาอ่อนนิดนึง <laughs> ไม่ได้สนใจเลยว่าเงินจะเข้ามาจากไหน วันๆก็แบมือขอตังค์จากพ่อ นั่นหมายถึงรัฐบาล พ่อครับแม่ครับขอตังค์อย่างเดียว วันไหนเขาไม่มีตังค์เขาไม่ให้เราทำไงครับ แสดงว่าเราต้องยืนอยู่บนลำแข้งของเราได้ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ครับ ซอฟต์พาวเวอร์คือต้องอยู่ด้วยตัวมันเอง ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้หมายความว่าจะต้องรับอย่างเดียวนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์เผลอต้องเป็นคนให้ด้วยซ้ำไป เพราะถ้าเกิดคุณมีดีไม่พอ คุณให้เขาไม่ได้ จะเรียกว่าคุณมีพลังได้ยังไงถูกไหมครับ อ่ะ ผมไปหน้าถัดไปนะครับ จริงๆก็ยังใน detail ตรงนี้มีเยอะแยะนะครับ อันนี้เรามาดูว่าในภารกิจของโอลิมปิกมีอะไรบ้างครับ ผมไม่อ่านตามนี้นะครับ แต่ผมบอกให้โอลิมปิกเนี่ยเขาทำเพื่อเด็ก เขาทำเพื่อคนที่ด้อยโอกาส เขาไม่มีเรื่องของช่องว่างระหว่างชนชั้นนะครับ คุณจะรวยจะจนคุณต้องได้สิทธิ์แข่ง เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันจะเข้าไปสู่การแข่งขันระดับโอลิมปิกเนี่ย แล้วเกิดคุณบอกต้องรวยเท่านั้น อันนี้ไม่เข้าปรัชญาโอลิมปิกแล้ว เท่ากับโอลิมปิก movement ไม่ตรงกับ direction นี้ก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถทำให้เกิดคุณจะเข้าใจว่าพอบทบาทโอลิมปิกเริ่มต้นในจุดนั้นการแข่งขันมันจะเกิด fair play ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันไปอยู่ใน detail ข้อถัดๆไปนะครับ กลับมาอันนี้คือเน้นๆนี่คือเน้นๆหน้านี้คือเน้นๆนะครับ แล้วท่านก็จะเข้าใจบริบทของความเป็นสมาพันธ์หรือสมาคมกีฬามากขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยคือ มองลองมองย้อนไปนะครับ เอาสเกลเล็กหน่อย เอาประเทศไทยนะครับ ทุกจังหวัดมีผู้ตัดสินแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีต้องพัฒนา เราพัฒนายังไงครับ ก็สร้างแม่ไก่ขึ้นมา ส่งแม่ไก่ไปก่อนหนึ่งตัว แล้วไปไข่ไว้ที่จังหวัดนั้น เอาส่งแม่ไก่บินเครื่องบินไปไปหย่อนที่ประเทศนั้นประเทศนี้ แล้วหลังจากนั้นไข่นั้นก็ฟักเป็นตัว แล้วก็เกิดออกมาเป็นลูกหลานของเราในตรงนี้เราเปรียบเทียบในเชิงบริบทของการทำงานนะครับ ก็คือส่งผู้ที่รู้ไปแชร์ประสบการณ์ให้เขาฟัง จากนั้นมาเราก็จะมีผู้ช่วยผู้ตัดสินเลเวลสี่ไปสอนเลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งโตไปเป็นเลเวลสองค่อยๆเติบโตขึ้นไป มันเป็นการเติบโตในแนวตั้ง ใดๆก็ตาม เริ่มต้นเอาแนวนอนก่อนนะครับ แผนของสมาพันธ์ก็เหมือนกัน ในที่ประชุมผมประกาศชัดเจน ถ้าเราเพิ่มต้องการพัฒนาในแนวตั้ง แต่ก็ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาล เพราะการขึ้นที่สูงเหนื่อยกว่าเดินในที่ราบ เราคิดแบบนี้ปรัชญาง่ายๆนะครับ จากนั้นมาปุ๊บสหพันธ์เติบโตขึ้นในแนวนอน พอเราเริ่มให้ความรู้กับหลายๆประเทศหลายๆหน่วยองค์กร แต่ว่าเขาจะมีองค์ความรู้เทียบเท่าเราครับ เรียกว่าอะไรดีครับ ถ้าสายเกมเรียก Open Source ถูกไหมครับท่านป๊อกกี้ เป็น Open Source นั่นหมายความว่าใครก็จับต้องได้ คุณทำอะไรได้ แต่ต้องแยกให้ได้ให้เด็ดให้เป็นเสร็จเด็ดขาดก่อนว่าใครเป็น Organization ใครเป็น Buyer ใครเป็นผู้ Supporter ใช่ไหมครับ ถ้าแยกไม่ได้มันก็แย่งหน้าที่กัน มันก็จะทำให้เกิด เทคนิคของคนหรือว่าเกิดความสับสนของประชาชนหรือคนในสังคมว่าตกลงแล้วฉันมีบทบาทเป็นอะไรกันแน่โอเคตอนนี้ทุกคนบอกว่าพี่ครับ ลุงติครับพี่ติครับผมอยากเป็น e-sport guy ผมอยากเป็นคนหนึ่งในวงการ e-sport มีคำถามมากมายตำแหน่งอะไร หาให้หาตัวตนให้เจอก่อนพอหาตัวตนเจอปุ๊บคุณก็เข้าสู่วงจรของ บุคลากรทางกีฬา e-sport มันก็จะกลายเป็นเข้าสู่ loop ของ ซอฟต์พาวเวอร์ นะครับ ซอฟต์พาวเวอร์เหมือนกับสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งนะ วันแรกคุณก็เพิ่งเกิดมายังเดินไม่ได้ แต่ต้องเรียนรู้ว่าต้องหยอดยาหยอดสารหยอดนมสารพัดอาหารเสริมให้คุณเติบโตขึ้นมาพอคุณแข็งแกร่งได้คุณวิ่งได้พอคุณวิ่งได้คุณต่อสู้ได้คุณเผชิญโลกได้พอคุณเริ่มอ่อนแรงปุ๊บคุณกลับไปเป็นคนสอนนี่ครับ คุณไม่ต้องไปสู้แล้วนะครับแก่ๆแล้วก็ต้องพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนไปผมนี่ก็ใกล้แล้วหกสิบเอ็ดแล้วใช่ไหมฮะ ถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของ Business Development นะครับอันนี้แบบเบสิกง่ายๆเลย ถ้าค่าความเชื่อมั่นต่ำขายยาก ปรัชญาของสมาคมกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทยและสหพันธ์อีสปอร์ตเอเชียใน generation นี้นะครับ สร้างความเชื่อมั่นก่อนอย่างแรกนั่นคือการทำ branding การทำ branding คืออะไรครับคือลดความหิวกระหายลงหน่อย นะครับสนับสนุนให้มากขึ้นแต่รู้จักตัวเองไม่ใช่ว่าอยู่ดีเฉือนมือซ้ายเขากินเอ้าหิวข้าวใช่ไหมไม่มีเนื้อเอากินมือซ้ายอีกวันนึงเฉือนมือขวาไปพรุ่งนี้ทำงานยังไงใช่ไหมครับเราต้องรู้จักตัวเองถ้าเกิดเราสามารถ strategy เราสามารถวางแผนในเชิง business development ได้ คุยกันนะครับขอบเขตของคุณอยู่ไหนเจอกันตรงกลางถ้าหาจุดเจอตรงกลางได้เนี่ย พันธกิจเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็สามารถทำเงินได้มูลค่าของตลาดเกมเนี่ยนะครับมันสูง e-sport ยังต่ำอยู่ โดยเฉพาะในประเทศไทยและผมเชื่อว่าหลายๆประเทศไม่แตกต่างกัน นะครับแต่ว่าพอถึงเวลาแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะ ทำให้มันสูงขึ้นได้เพราะว่าอะไรครับคุณหยิบยืมพลังจากคนที่แข็งแกร่งกว่านั่นคือเกมหรือ game industry นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจถ้าหากรัฐบาลไทยจะวางปักหมุดประทางซอฟต์พาวเวอร์ไปอยู่ฝั่ง Develop Game และ ทางฝั่ง e-sport มาเป็นเพียงแค่อนุกรรมาธิการอนุกรรมการและเดินตามหลังของ Develop Game ซึ่งอันนี้เป็นถูกต้องแล้วถ้าเอา e-sport นำอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น direction ที่ค่อนข้างจะมีความสับสน นะครับก็ถ้าเราวางแผนได้มีเงินมาได้ปุ๊บก็จบเลยนะครับ เงินเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นกำไรนะครับแต่ว่าหมายความว่าเอาไปพัฒนาต่อได้ไปต่อยอดได้ นะครับ อันนี้ก็บังเอิญอันนี้พูดไปแล้วเราโปรโมทนะครับ การโปรโมทเนี่ยไม่ได้หมายถึงการทำโฆษณาอย่างเดียวนะครับ ลุงเน้นเลยนะครับว่าคุณทำอีเวนท์ที่ดี การแข่งขันที่ดี มี นักกีฬาทุกคนที่เข้ามาแข่งในรายการที่สมาคมจัด หรือแข่งในรายการที่สมาพันธ์เป็นผู้ดำเนินการ ใบ certificate หรือเหรียญรางวัลนะครับ เหล่านั้นจะมี value ด้วยตัวมันเอง มันประเมินค่าไม่ได้ คุณไปแข่งชิงแชมป์โลกได้รางวัลสามสิบล้าน โอ้โห ภาคภูมิใจนะครับ คุณแข่งซีเกม ได้แค่เหรียญทองนะ บางประเทศไม่มีเงินอัดฉีด ประเทศไทยมีเงินอัดฉีด เอเชียนเกมเราก็ได้หลักล้านนะครับ ซีเกมหลักแสนนะครับ แต่ขอโทษนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ผมนายกสมาคมผมเห็นกับตา นะครับ คุณพ่อคุณแม่ร้องไห้ ด้วยความปิติยินดีว่า สุดท้ายลูกฉันที่เล่นเกมทุกวันตอนนี้กลายเป็นฮีโร่ของประเทศสร้างชื่อเสียงให้ได้ จากนั้นมาพอเขาประสบความสำเร็จ เขาสามารถค้นพบตัวตนว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคม เขาละลดละเลิกแหล่งอโคจรเขาหยุดหมดเลยด้วยตัวเขาเอง มันเป็นกลไกทางธรรมชาติ นั่นแปลว่าอะไรครับ เขามีการเรียนรู้จากกีฬาอาชีพ e-sport จำเป็นต้องได้รับการ recognize จากรัฐบาล จริงๆช้าเกินไปเมื่อสิบปีที่แล้วมันควรจะก่อนหน้านั้นอีก เจ็ดแปด ปี เราไม่ได้พัฒนานั้น เจ็ดแปด ปีเสียดายมาก แต่มาช้าที่ผมไม่มาตอนนี้เราเกือบเกือบแซงหลายประเทศแล้วนะครับ แต่ผมไม่อีโก้นะครับว่าการที่ผมเป็นประธานสหพันธ์เอเชียไม่ได้หมายความว่าผมแซงหน้าใครนะครับ แต่เป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า ผมทิ้งทุกอย่างในชีวิตผมไปแล้ว แล้วผมมาทำ e-sport นะครับ ก็ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้เราสามารถที่จะบอกได้ว่า โอ้ เราสามารถที่จะใช้ e-sport ให้มันเป็นประโยชน์ได้ในอนาคตนะครับ ความซื่อสัตย์ มันใช้ได้หลายอย่าง เอาแค่คำเดียวนะครับ เอาแค่คำเดียว ถ้าคุณแข่งเกมนะครับ มันมีกีฬาบางชนิดที่แข่งแล้วสามารถบอกได้เลยว่ากรรมการผู้ตัดสินเหนื่อยน้อยมาก นะครับ อันนี้เราไม่พูดถึง e-sport นะ กีฬาหลายๆชนิดในโลกนะครับ ผู้ตัดสินแค่ยืนมองอย่างเดียวนะครับ เหมือนกับว่า จับตาดูไว้ว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองนะครับ ที่เหลืออยู่เป็นสปิริตของนักกีฬานะครับ เป็นเป็น sportsmanship หรือสปอร์ตอะไรก็แล้วแต่ นะครับ e-sport ก็เช่นกันมีคำถามเยอะแยะเลย ก็ในเมื่อผมสมมุติผมเล่นเกมฟุตบอล ผมยิงเข้า สามศูนย์ แล้วคุณป๊อกกี้ยิงผมไม่ได้เลย ผมชนะ สามศูนย์ ถูกไหมครับ กรรมการคือ เอ ไอ ในเกมถูกไหมครับ แล้วทำไมต้องมีผู้ตัดสินอีก เพราะว่าพอเริ่มมีการ แย่งชิงเหรียญแย่งชิงชัยชนะแย่งชิงตำแหน่งที่สำคัญในในสนามแข่งขัน มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ เกมแพ้ฉันไม่แพ้ อันนี้ ยอมรับได้เลยครับว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร ทุกๆกีฬามีหมดเพราะมันเป็นความกระตือรือร้นมันเป็นความหิวกระหายในชัยชนะที่คนที่เข้าแข่งขันอยากได้เป็นทุนเดิม ถ้าคุณเป็นผู้จัดการทีมชาติหรือคุณเป็นผู้จัดการสโมสรแล้วคุณส่งทีมคุณไปแข่ง ผมถามหน่อย ถ้าเด็กของคุณเนี่ยไม่ได้อยากชนะส่งทำไม เผลอๆแคมป์แตกไม่ต้องไป ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงความซื่อสัตย์เนี่ยมันก็จะต้องมีอยู่ตรงนี้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดมันมีไม่พอล่ะทำไง ระบบก็ต้องมาเมื่อกี้บอกแล้วครับ e-sport คือการแข่งขันเอาเกมมาแข่งขันกันมีมาตรฐานสากลมีกติการองรับอันนี้มาเลย อันนี้คือมาเลยครับผู้ตัดสินต้องมีวิทยาฐานะพอสมควร เราต้องการผู้ตัดสินอยู่สี่แบบ หนึ่งคือเข้าใจเกม สองเข้าใจความเป็นปัจจุบันคืออัปเดตแบบไหนก็ตามฉันตามทันหมดนะครับต้องดูเกมรู้เรื่องครับเกมกำลังสนุกอย่าไปเบรกเกมซีซัวนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใช้จังหวะชุลมุนนักกีฬาเอาเปรียบในการเบรกเกมอันนี้ถือว่าพลาดนะครับ <coughs> โอเค ผู้ตัดสินจึงจำเป็นต้องมาเข้าไปทำหน้าที่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องการผู้ตัดสินที่ไม่ใช่เกมเมอร์ด้วย ทำไม เราต้องการอย่างนั้นเพราะว่าถ้าคนที่เล่นเกมเป็นมันก็จะคิดในทางเดียวกันหมดแต่ถ้าเรามีอีกฝั่งหนึ่งไอ้คนเนี้ยเล่นเกมไม่เป็นแล้วเราเชิญมาเป็นผู้ตัดสินเขาจะตัดสินด้วยวิธีของเขาตรงนี้ครับ ก็เกิดการ blend ไอเดียกันเกิดขึ้นซึ่งมันจะเกิดขึ้นก่อนการแข่งขันเท่านั้น และออกมาเป็นเขาเรียกว่า technical handbook หรือระเบียบการแข่งขัน นะครับเพราะฉะนั้นความแฟร์ต้องมีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอยู่ในโลกของ ไอ ที เรามี เอ ไอ เรามีหลายสิ่งหลายอย่างเราสามารถพัฒนาแพลตฟอร์มเราสามารถสร้างสิ่งต่างๆออกมาเพื่อ ทำได้อย่างน้อยที่สุดสมมติว่า คุณแบงค์เนี่ย มักจะใช้เทคนิคที่ได้เปรียบอยู่เสมอ นะครับแล้วมันเป็นเทคนิคที่กรรมการไม่ยอมรับเราก็จะโน้ตอย่างน้อยที่สุดนะเราจะรู้ว่าคุณแบงค์เป็นนักกีฬาที่ใช้เทคนิคในการเอาเปรียบสูง <laughs> เขาจะถูกตัดแต้มในไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างน้อยที่สุดนะครับแต่ผมเข้าใจว่าในอนาคตมันจะสามารถประมวลผลและทำนายได้ว่าเมื่อไรก็ตามที่คุณแบงค์มาให้ระวังไว้ให้ดีนะครับอะไรประมาณนี้ <coughs> นะครับ ก็ การพัฒนาระดับภูมิภาคมีความจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ว่าจำเป็นจะต้องมีความเสมอภาคกันยกตัวอย่างว่า เราจะสังเกตว่าเอเชียนเกมซีเกมอะไรก็ตามเนี่ยวนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับ Southeast Asia กี่ประเทศแล้วครับซีเกมก็แค่ Southeast ถูกไหมครับ แล้วก็ในภูมิภาคอื่นยังไม่มีนะครับพอเป็นเอเชียนเกมปุ๊บก็ไปอยู่ที่ หางโจวคือประเทศจีนซะอีก มันก็อยู่ทาง ฟากนี้หมดเลยนะครับ ทางกลุ่มประเทศตะวันออกกลางนะครับ ทางกลุ่ม เอ่อ East West หรือ Central Asia เนี่ยไม่มีนะครับ ก็เลยทำให้การเลือกเกมที่มันเหมาะสมกับ ความแฟร์ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันขาดขาดน้อยลงไป มันเป็นบทบาทของสมาคมสมาพันธ์อีสปอร์ตแห่งเอเชียด้วยเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ต้องทำความร่วมมือแล้วก็จัดประชุมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเดือนกันยายนนี้เราน่าจะมีค่อนข้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จริงๆไม่ใช่น่าจะมีขอแก้ไข เราจะมีการประชุมระดับเอเชียและทำ Asia Forum ขึ้นในกรุงเทพมหานคร สัปดาห์แรกของเดือนกันยายน นะครับ ถ้าเราสามารถโปรโมทกิจกรรมเราจนกระทั่งมันดีนะครับ มันจะต้องมีคนสงสัยถูกไหมครับ ไอ้ความสงสัยมันจะทำให้เกิดองค์ความรู้ เพราะว่าไอ้คนสร้างมันต้องเป็นคนเล่าให้ฟัง อย่างเช่นวันนี้ผมมาเล่าให้ท่านฟัง แต่ท่านอาจจะเก่งกว่าผม แต่ไม่ได้อยู่ใน position นี้ ผมก็ต้องการเรียนรู้จากท่านเหมือนกันใน position ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ช่วยไม่ได้ตอนนี้มาอยู่ที่ผมคนเดียว ผมก็ output อย่างเดียว ใช่ไหมฮะ มันก็จะสามารถจะโปรโมทได้ ปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยเรา สอนและเราบรรจุ e-sport เข้าไปเป็นหลักสูตรถึงปริญญาโทแล้ว จริงๆตรงนี้สองปีมาแล้วนะครับ ปริญญาตรีมีมานานแล้วด้วย แล้วก็เป็นสาขา e-sport เลยทำให้มีนักศึกษาที่ได้รับ วุฒิหรือปริญญาบัตรปริญญาตรีไปแล้วนะครับ ป.โทน่าจะปีหน้านะครับ มาแล้วถึงสองรุ่นด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีหลายๆคณะไม่ว่าจะเป็นนิเทศศาสตร์ หรือจะเป็นคณะ ไอ ที หรือคณะ Develop Game ซึ่งสอนเรื่อง e-sport ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เราก็เอาตรงนี้ไปแชร์ให้กับสหพันธ์เอเชียฟังว่าเราอยากให้ทุกประเทศ ทำอะไรก็ได้ที่คล้ายๆเรานะครับ แล้วไปโตไปด้วยกันนะครับ จากนั้นมาเราก็ คิดว่าการทำงานร่วมกันในระหว่าง คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีส่วนได้เสียนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะครับ ที่เป็น non profit หรือเป็นฝั่ง commercial side ก็ต้องทำด้วยกันได้ กับสถานศึกษาก็ได้นะครับ กับทางรัฐบาลก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้ว e-sport เนี่ยมันสามารถที่จะไปมันมีบริบทคล้ายๆเหมือนแข่งกีฬาชนิดอื่นๆเลย ถามว่า สามารถต้านยาเสพติดได้ไหม นะครับ เอเชียนเกมตรวจฉี่ทุกเหรียญนะ ตรวจปัสสาวะนะครับ ตรวจสารสารกระตุ้น เช่นเดียวกันเราจัดแข่งในประเทศไทยเราสามารถบอกได้ว่าอีน้องถ้าน้อง เล่นตัวไหนอยู่ต้องเลิก พอเลิกเสร็จปุ๊บเขาจะเข้าสู่วงจรของการลดละเลิกไปในที่สุด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการในการสร้างโอกาสให้กับสังคม ขณะเดียวกันปัญหาทะเลาะเบาะแว้งถ้าท่านสังเกตดูหลังจากรับรองกีฬาอีสปอร์ตประเทศไทย ปัญหาเด็กมั่วสุมในร้านเกมหายไปเพราะอะไรครับ เพราะมันมีข้อจำกัดอยู่ว่า ถ้าคุณเล่นเกมเยอะเกินไปเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วต้องจุดไฟให้ติดนะครับ มันก็เข้าข่ายไปนะครับว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกๆสไลด์ทุกๆหน้าที่เกิดขึ้นมา เราสามารถที่จะทำให้มันจุดติดได้นะครับ ตรงนี้ครับมันก็เป็นสามารถที่จะบอกได้ว่ามันมาจาก innovation บ้างมาจากการพัฒนากำลังคนบ้างมาจาก power บ้าง แล้วแต่คุณจะคิดนะครับ แต่ทั้งหมดเลยอย่างที่ผมบอกในสไลด์หน้าที่สองขึ้นอยู่กับการ develop ครับ ถ้าคุณพัฒนาไม่เป็นคุณก็ไม่สามารถดัน e-sport ขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆแล้วนะครับ โดยรวมๆแล้วผมคิดว่าภารกิจของ e-sport ในประเทศไทยนะครับ และในเอเชียนะครับ เราน่าจะมีบทบาทมากขึ้น อย่างน้อยที่สุดอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า ในอีกไม่ไม่กี่วันเนี่ยจะมีการประชุมระดับเอเชีย ซึ่งหลาย ๆ ประเทศจะเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งบางคนไม่เคยมาด้วยซ้ำไป เขาอาจจะค้นพบว่าประเทศไทยเรามีอะไรดีนะครับ แล้วก็เราเราในฐานะของประเทศไทยเราผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เราคงจะเอาตรงนี้เป็นจุดขายอันหนึ่งที่รัฐบาลไทยสนับสนุนทุกอย่างที่จะทำให้เกิดภารกิจใหม่ๆ พันธกิจใหม่ๆ เศรษฐกิจใหม่ เศรษฐกิจ e-sport เป็นหนึ่งในเศรษฐกิจเติบโตเร็วของประเทศไทยด้วยนะครับ ก็โอกาสหน้าผมหวังว่าผมจะได้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณสันติโหลทองนะคะมาทำให้เราเห็นเลยว่าอุตสาหกรรม gaming นะคะหรือว่าอุตสาหกรรม